อยากถามว่าการที่เราใช้เจลกระตุ้นเนี่ยมีผลอะไรไหม เขาบอกว่าไม่ใช่เจลหล่อลื่นนะคุณหมอฟ้า
เจลกระตุ้น
อาจจะเป็นเจลที่เอ่อช่วยกระตุ้นความเสียวประมาณนั้น
อืม
เห็นบอกว่าอย่างนี้นะคะ น่าจะหาซื้อจากออนไลน์ค่ะ จะมีผลอะไรไหม
อืม อะไรก็ตามที่ไม่ผ่านอย.นะคะลูก ก็มีความเสี่ยงทั้งนั้น เพราะไม่รู้เขาใช้ใส่สารอะไรลงไปบ้างที่ใช้ในการกระตุ้น
อืม
เพราะอย่างที่บอกอารมณ์ความต้องการทางเพศอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่ที่อวัยวะเพศ มันอยู่ที่สมอง มันอยู่ที่สารสื่อประสาทในสมอง
อืม
ความต้องการทางเพศมาจากสมองไม่ได้มาจากอวัยวะเพศ
ค่ะ
มันคนละส่วนกัน ตรงอวัยวะเพศมันมีหน้าที่แค่ตอบสนองต่อความต้องการที่เกิดขึ้น
อืม
มีเลือดไปที่อวัยวะเพศชาย ให้อวัยวะเพศชายมันแข็งตัวขึ้นพร้อมใช้งาน ไปที่ของผู้หญิงทำให้มีการหลั่งน้ำหล่อลื่นออกมาให้พร้อมกับการที่จะมีกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้เจลกระตุ้นอะไรก็ตามที่หนึ่งหนูต้องเช็คก่อนเลยว่าผ่านอย.ไหม
อืม อืม
เพราะอย่างน้อยอย.ท่านจะช่วยคัดกรองแล้วว่ามันไม่มีสารที่เป็นอันตราย
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สารเนี้ยมันคืออะไร โอกาสที่ใช้เจลกระตุ้นทาที่อวัยวะเพศแล้วมันจะวิ่งไปที่สมองน้อยมากส่วนใหญ่
อืม
ตัวที่มันทำออกฤทธิ์แบบนั้นก็คือแอบปนฮอร์โมนอะไรเข้าไปหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันเป็นปนฮอร์โมนมันจัดว่าเป็นยา ยาก็ต้องให้คุณหมอหรือเภสัชกรสั่งเท่านั้นไม่สามารถซื้อทางออนไลน์ได้
อืม
โดยมากแล้วอ่ะ พี่หมอไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อยาที่มันใช้เกี่ยวกับอะไรที่มันอ่อนไหว ใช้กับภายในร่างกายอ่ะผ่านทางออนไลน์
ค่ะ
เพราะว่าการตรวจสอบคุณภาพยาก
อืม
โอกาสที่สมมติพอเกิดผลเสียแล้วน้องจะไปตามเจอว่าเอ๊ะเราจะต้องไปตามเอาเรื่องกับใครอ่ะที่มันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้วอ่ะยากบางทีเขาขายออนไลน์ให้หนูเสร็จแล้วเขาก็ปิดร้านหนีไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
นะเพราะฉะนั้นจะเลือกซื้ออะไรออนไลน์ก็ต้องใช้ทักษะในการคัดกรองแล้วก็ตรวจสอบมากกว่าปกติ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรแบบนี้ลองปรึกษาเภสัชกรหรือว่าคุณหมอที่น่าเชื่อถือได้ก่อนน่าจะดีกว่านะ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ยังไม่ไม่แนะนำนะคะ
รักคืออะไร